สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาววันพฤหัสเนาะให้ผลในช่วงของเดือน สิงหาเลยนะครับ เป็นภาพรวมนะในส่วนของ playlist ความรักโดทำไว้ให้ต่างหากนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการดูดวงก่อนเนาะอย่างแรกก่อนเลยโดรับในเรื่องของการดูดวงทุกวันนะครับแต่ว่าจะรับในช่วงแต่หลัง 2 ทุ่มครึ่งไปแล้วนะครับเพราะหลังๆเริ่มรถเริ่มไม่ค่อยมีนะครับค่าน้ำมันแพงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่หลังจาก 2 ทุ่มครึ่งไปจนถึง 4 ทุ่มนะครับก็ยังดูได้เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยสามารถรับคิวได้ตั้งแต่บ่ายโมงนะครับก็สามารถติดตามกันได้เนาะนะครับแล้วก็รายละเอียดค่าดูดวงก็แปะไว้ที่ใต้คลิปให้อยู่แล้วนะครับเป็นประจำนะครับก็ฝากติดตามนะครับกด like กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับก็สามารถก๊อปชื่อนะครับแล้วก็ search หาได้เลยนะครับทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube เนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะครับเผื่อพันเลื่อนผ่านๆเนาะแล้วก็ไม่รู้ช่องโดอยู่ไหนอะไรยังไงนะครับก๊อปได้เลยครับ เนาะแล้วก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับถ้าจะเข้ามาดูนะครับแล้วก็ อย่านำคำทำนายนี้ไปใช้กับ อะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆเนาะ สำคัญไม่แนะนำนะครับ ขอให้เอาไป เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตพอนะครับสำหรับชาว วันพฤหัสนะครับแล้วก็วันอื่นๆที่เข้ามาชมด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาววันพฤหัสเนาะโดสับไปให้แล้วเนาะนะครับแล้วก็ รอขยายให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ ใบแรกนะ Three of Swords เอ้ย Three of Pentacles นะครับ The Lovers ขึ้นมา Three of Wands นะครับ Two of Wands Nine of Swords นะครับ Ace of Pentacles นะครับ ไพ่ขึ้นค่อนข้างสวยเหมือนกันนะเนี่ย Ten of Cups นะครับ Nine of Swords เนาะAce of Cups นะครับ แล้วใบสุดท้ายเนาะ Queen of Pentacles โดยรวมค่อนข้างดีเลยแหละสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ได้ไพ่Queen of Swords เนาะอ่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่โดอยากให้ระวังนิดนึงในเรื่องของการที่บางทีอ่ะ มันมีทั้งคนที่ชอบคุณแล้วก็ไม่ชอบคุณ ช่วงนี้เกือบทุกวันเลยมั้งของคนที่ ทุกวันเกิดอะครับ ตั้งแต่ดูมาเนาะ4 วันมาแล้ว ส่วนใหญ่หลังๆมีแต่เรื่องการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ขึ้นเยอะจริงๆขึ้นเยอะจริงๆนะครับคือมันก็มีบ้างแหละช่วงที่ทำเพื่อองค์กรร่วมกันยิ่งคนที่แบบทำงานบริษัทเนาะแต่ถ้าเป็นทำงานฟรีแลนซ์ก็ต้องบอกว่าลูกค้าเอาแต่ใจนะช่วงเนี้ย <laughs> หรือในอีกกรณีนึงคือลูกค้าก็ไม่ค่อยชอบผลงานเนาะอ่ะยกเป็นเคสของฟรีแลนซ์ก่อนนะเคสของฟรีแลนซ์เนี่ยก็ต้องบอกว่า เราถาม ลูกค้าให้ชัดนะครับแล้วก็หรือ ทั้ง consult ทั้งอะไรก็ตามเนาะ ที่เราดูอะไรให้เขาอยู่เนี่ย ให้กับลูกค้าอะไรก็ตามเนาะ ต้องบอกก่อนว่า ถามรายละเอียดเขาให้ชัดนะ เลี่ยงการปะทะ มันเหมือนกับว่าบางทีอะ ลูกค้าฐานเดิมเนาะของกลุ่มฟรีแลนซ์นะครับมันเหมือนกับว่าก็จะมีส่วนด้วยนะที่บางที เหมือนสื่อสารไม่ค่อยตรงกันแล้วมันเหมือนลูกค้าฐานลูกค้าเดิมก็หายไปเลยอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่เขาอาจจะ ติฉินได้ในเรื่องของงานเนาะว่าแบบเอ้ยมันไม่ได้ตามนั้นมันไม่ได้ตามนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับคนที่ทำงานบริษัทเนี่ยสำหรับชาววันพฤหัสเนี่ยก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้มันมีทั้งอย่างที่เราบอกเนาะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ มันก็เลยทำให้คุณอะ เครียดเหมือนกันในการที่บางทีทำงานกับคนที่เราไม่ค่อยชอบหน้าด้วยนะ บางคนมีเหมือนกันนะครับกับคนที่แบบบางทีเราทำงานกับคนที่เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คิดซะว่าทำเพื่องาน แนะนำได้ดีที่สุดคือคิดซะว่าทำเพื่องาน ปัญหาบางอย่างถ้าเกิดว่าเขา ถ้าเราไฟด้วยความเป็นเหตุเป็นผลนะ เขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วแล้วถ้าเราโปรเทคตัวเองได้เป็นนะ เพราะมันเหมือนกับว่าขึ้นเลยว่าวิธีแก้ปัญหาคือให้คุณเตรียมพร้อมให้ดี เก็บเล็กเก็บน้อยในเรื่องของไม่ว่าจะเอกสาร ข้อตกลงที่เคยพูดกันไว้หรืออะไรก็ตามนะ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะ เหมือนข้อมูลพร้อมไง ข้อมูลคุณพร้อม คุณก็พร้อมที่จะ ยื่นให้เขาว่าเฮ้ยเราเคยตกลงกันไว้แบบเนี้ย ประมาณนั้นเลยมันก็เลยแบบ จริงๆมันมีช่วงที่เบื่อมากเหมือนกันนะเพราะมันเหมือนกับว่าคุณก็โดนจับผิดจากคนรอบตัวเยอะเกินไปมันทำให้คุณน่ะ สแกนคนไม่ค่อยโอเคด้วยกับการที่แบบ มีทั้งคนที่ดีแล้วก็คนที่ไม่ดีเนาะเข้ามา ในเรื่องของงานกับคุณ เช่นมาแบบ เขาเรียกอะไร observe บ้างบางทีก็อ่ะ บูลลี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีมันเป็นการที่ blackmail อะไรอย่างเงี้ยมันมี เราเห็นว่าบางคนอ่ะมีโอกาสเจอ นะครับ แต่อย่างที่บอกเนาะมันมีทั้งคนที่ชอบคนที่ชอบก็คือสุดโต่งเลยนะเดือนเนี้ย คนที่ชอบก็คือแบบสุดโต่งอุปถัมภ์ดีโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเหมือนกับว่ามันก็เลยเป็นผลพวงที่บางทีอ่ะคนก็เลยแบบ คนอิจฉาในที่ทำงานก็มีบ้างเหมือนกัน เพราะ จริงๆผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างเห็นความสามารถคุณด้วยนะต้องบอกก่อนเลย ค่อนข้างโอเคมากๆด้วยนะครับ บางคนนะในเรื่องของงานเนาะโดยมีความรู้สึกว่าอาจจะมีการที่ บางคนนะแค่บางคนดูมีความรู้สึกว่าบางทีคุณเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องของงานบางคนมีแพลนในเรื่องของการที่อยากเปลี่ยนงาน ในระยะยาวเพื่ออะไรเพื่อ คาดหวังในเรื่องการเงินที่สูงขึ้นมากแน่นอน บางคนมีในเรื่องค่าครองชีพที่บางทีก็ต้องแบกรับ บางคนมีในเรื่องของกงสีหรือระบบบ้านที่บางทีเรามีความรู้สึกว่าหรือเป็นการที่บางทีเราจุนเจือครอบครัวนี่แหละ มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องหาตังค์เพิ่ม ภาระค่าใช้จ่ายมากับลูกหลานครอบครัวพ่อแม่อะไรเงี้ยมาเต็มเหมือนกันเนาะ กตัญญูได้เท่าที่เรากตัญญูไหวหรือช่วยเหลือเขาได้เท่าที่เราไหวแล้วกัน ถ้าจะแนะนำนะครับและ โดยรวมเนาะ แต่เหมือนคุณก็จะคาดหวังในเรื่องของการเงินด้วยในช่วงเดือนสิงหาเนาะเพื่อที่ว่าเราอ่ะอยากจะไปทำอะไรในระยะยาวหรือบางทีมันเป็นการที่เซฟตัวเองในบางทีที่บางที รายได้เราขาด หรือแบบขัดสนนะอะไรเงี้ยคุณก็จะมองถึงจุดนี้มากขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของการงานเนาะขยายให้นิดนึงนะครับว่าเป็นยังไง Nine of Cups ขึ้นมานะครับ King of Pentacles บางคนน่ะได้รับโปรเจกต์หรืออะไรใหญ่ๆสำคัญสำคัญด้วยนะแล้วเพราะบางทีอ่ะ ในงานของคุณอ่ะอาจจะมีการทำอะไรหลากหลายอย่างที่บางทีเงินเข้ามาทุกทางเลย ยิ่งถ้าฟรีแลนซ์นะก็ยิ่งแบบเหมือนลูกค้าอะไรเงี้ยเข้ามาเยอะหรือบางทีเป็นคนที่เก่งในตัวเองอยู่แล้วมันก็เลยทำให้คุณอ่ะรู้ว่าคุณจะสามารถหาเงินได้จากไหนบ้าง ดีมากๆนะครับงานที่เกี่ยวกับความสวยความงามเครื่องประดับของตกแต่งอัญมณีหรือเป็นของที่แบบ ของผู้หญิงอะ accessory ผู้หญิงอะไรเงี้ยค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะ หรือของที่เกี่ยวกับของกินของบริโภคของใช้ สุขภัณฑ์ได้ไหมก็ได้ เกี่ยวกับ ของคนเป็นแม่เนาะ คนเป็นแม่ของเด็กอะไรเงี้ยแม่และเด็กอะไรเงี้ย การเกษตรก็ได้ค่อนข้างดีเลยแหละการเงินนะครับก็อย่างที่บอกว่ามีคนอุปถัมภ์เนาะทั้งงานทั้งเงิน ทั้งงานทั้งเงินบางคนนะมีโอกาสในเรื่องของต้องบอกก่อนนะบางคนนะ เสี่ยงมีสิทธินะแต่ถ้าไม่เกิดขึ้นกับทุกคนก็ไม่ต้องรับไปเนาะอย่างที่บอกแต่ถ้าเกิดขึ้นก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับก็คือว่าคุณอาจจะเสียเงินไปกับงานสีดำ บ้างบางที ถ้าเกิดขึ้นจริงๆนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ถ้าไม่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นในอีกในหนึ่งว่า คุณอาจจะต้องเสียบางคนเนาะมีในเรื่องของการลงทุนในระยะยาวที่เป็นเงินพวกออนไลน์ ก็คือพวกเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยมี แต่เหมือนคุณเสียไปเท่าไหร่คุณก็หามาได้เพิ่ม คือหามาได้เยอะอ่ะ แล้วช่วงนี้มันเหมือนกับว่า มีในเรื่องค่าเดินทางก็เยอะด้วยแต่อย่างที่บอกคุณไม่ปล่อยให้ตัวเองอับจน หามาได้คือเสียไปเท่าไหร่คุณหามาได้คืนเท่านั้นอะประมาณนั้นเลยนะครับสุขภาพเนาะ สุขภาพ ระวังเรื่องการที่บางทีเราทำอะไรเร็วๆเนาะแล้วบางทีมันเราไม่ระวังมีเจ็บตัวมีฟกช้ำดำเขียวด้วยแล้วต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ ไม่เคยตรวจร่างกายเลยตรวจนิดนึงนะครับมีเหมือนกันภายในเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายระบบเลือดอะไรเงี้ยมี นะครับหรือบางทีมันเป็นในเรื่องของความดันโลหิตสูงแล้วก็เป็นพวกเครื่องเพศอะไรเงี้ยก็ดูดีๆนิดนึงเนาะ แล้วก็บางทีเป็นภาวะของการที่มูดสวิง ความดันส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของความดันความเครียดความดันโลหิตสูงอะไรเงี้ย คือบางคนไม่เคยตรวจเลยแล้วบางทีก็ อยู่ๆมันจะเจอก็เจอด้วยนะอันนี้ต้องดูดีๆนิดนึงเนาะไพ่ออราเคิล4ใบนะครับอยากบอกอะไรเนาะสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ไพ่ดูก็ค่อนข้างใหญ่เนาะ <laughs> อาจจะอันนี้นิดนึงนะครับ Show your support เนาะ อย่างแรกก่อนเลย โดเห็นเลยว่าหลายคนอะใจดี จริงๆไม่ค่อยอยากให้ทำตามไพ่เท่าไหร่โดมีความรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงสปิริตของการ support ผู้อื่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูเนาะ support ให้ถูกคนนะครับต้องบอกก่อนเลย เหตุผลที่ส่วนหนึ่งไม่อยากให้ทำตามไพ่เพราะเดือนนี้โดเห็นเลยว่าคุณอะใจกว้างมากๆบางคนแบบ มีสิทธิ์เหมือนกันที่แบบบางที โดนหลอกโดนโกงอ่ะมี ขึ้นมา2ใบเลยนะครับ Infinity Blessing อย่างที่บอกว่าช่วงเดือนนี้คุณใจกว้างมากและ love be your bacon ด้วยบางคนอ่ะเหมือนกับว่าเห็นสัญญาณเหมือนเป็นคนที่บอกเลย จริงๆคุณมี sense ในเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตนะแต่ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณนะสแกนคนไม่ออก อะไรที่เหมือนว่ามันจะดีมันก็กลายเป็นไม่ดีอ่ะ เหมือนกับว่าคุณคิดมาดีแล้วคุณไตร่ตรองมาดีแล้วในสิ่งที่คุณจะทำแต่มันเหมือนกับว่าผลที่ได้รับกลับมามันไม่คุ้มมันไม่เท่าไหร่มันเหมือนกับว่ามันกลายเป็นผิดหวังไปเลยก็มี อย่างที่บอกเนาะถ้าช่วงนี้ในเรื่องของการลงทุนอะไรก็อาจจะต้องชะลอไปก่อนSick Beauty ถ้าภาพรวมเนาะถ้ามันเป็นการที่บางทีเรามีความรู้สึกว่า เราใจดีกับคนได้นะเราใจดีกับคนได้แต่ใจดีให้ถูกคนอย่างที่บอกเลย แล้วมันเหมือนกับว่าคุณจะได้ผลตอบรับที่สวยงามอ่ะ โหยหาความสวยงามได้จากคนที่สวยงามกับเรานะครับ <laughs> สำหรับช่วงเดือนนี้ของชาววันพฤหัสในช่วงเดือนสิงหาเนาะ โหยหาความสวยงามได้จากคนที่สวยงามกับเราคนที่ทัศนคติดีกับเรา เท่านั้นเลยนะครับแล้วมันจะทำให้คุณน่ะ มันก็มีแรงผลักในเรื่องของการเป็นผู้ให้และผู้รับที่ดีประมาณนั้นเลยครับขอบคุณนะครับสำหรับชาววันพฤหัสเนาะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้กับโดด้วยนะครับอย่างที่บอกเนาะแล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับแล้วก็โชคดีร่ำรวยทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับแล้วไปเจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ